Saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. แม้นครั้งที่หนึ่ง ข้าพเจ้าขอระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า แม้นครั้งที่หนึ่ง ข้าพเจ้าขอระลึกคุณธรรมเจ้า แม้นครั้งที่หนึ่ง ขอระลึกคุณพระสังฆเจ้า ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น ผู้ห่างไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขออำนาจคุณพระรัตนตรัยทั้งสาม จงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญ สาธุ 777 นะชาลิติ